สวัสดีคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการโหนกระแสนะครับ วันหนึ่งก็เรียกว่าพันเรื่องการลงนะอย่างหนึ่งครับ แต่อันเนี้ยมันพิสดารมันแตกต่างจากเรื่องราวของคนอื่นเขา เป็นการลงนะที่อวัยวะเพศแล้วลงนะที่ก้น มันไม่ควรนะ เราต้องปรามนะฮะวันนี้ครับเราพูดคุยกับอาจารย์แมนนะฮะผมบอกอาจารย์ตรงนี้ก่อนเลยผมเห็นต่างกับอาจารย์
ส่วนใหญ่ก็เห็นต่างครับ
สำนักชื่ออะไร
อาจารย์แมนโดยตรงเลยครับก็จะเน้นในเรื่องของเมตตามหานิยมเมตตามหาเสน่ห์หรือเกี่ยวกับผูกดวงเสริมดวงครับ
ไอ้วิชาที่ว่าไป ขออภัยนะเป่าดากเนี่ย
ครับ
เป่าดากสะกดดากไอ้ดากเคาะเนี่ย มันมีเหรอ
โดยปกติมันก็จะเป็นในเรื่องของ ลงหน้าทองทั่วไปแต่ในเคสนี้อาจารย์ครับผมอยากได้จุดนี้โดยเฉพาะเลย
ทำไม่ได้เหรอ
ก็เขาปรารถนามาเลย
อาจารย์เอามือเนี่ยไปวน
ใช่ครับ
วนวนแล้วก็เหมือนกับใช้มือสอด
ไม่ได้แหย่เข้าไปมากมายครับ
เอาไม่เป็นไรเอาได้มากมายแต่ก็แย่
ครับ
ถูกไหมฮะแล้วก็บริกรรมคาถา
ใช่ครับ
ขออภัยนะ
ครับ
คืออาจารย์ใช้ลิ้นเนี่ย ลงด้วย
ก็ประจุเข้าไปครั้งสุดท้ายเราไม่ได้เอาถึงกับลงไปในรูนะครับเราแค่ผิวเผินแค่ประมาณนี้
มัน มันจำเป็นต้องใช้ลิ้นเหรอ
มันจำเป็นไหมถ้าเป็นศาสตร์ของผมผมก็ใช้ประมาณนี้ครับ
อ้าวเรื่องมาที่หน้าคุณไม่ใช้ลิ้นเลียหน้า
ก็มีเครื่องอยู่แล้วครับ
แต่ผมไม่เห็นอาจารย์เลียมือผมไม่เห็นอาจารย์เล็บเลียหน้าแต่อาจารย์เวลาที่เป็นอวัยวะเพศหรือเป็นก้นอาจารย์ใช้ลิ้น
มีครับ
ไม่ใช่ละอันนี้มันเป็นการฉวยโอกาส อะไรวันนั้นอ่ะ
ครับ
อันนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วเวลาจกแล้วทาแล้วก็มาจกในนี่อย่างเงี้ยเหรออันเนี้ย
ครับ
อาจารย์เอานิ้วจกไปแล้วก็ไปวนที่ก้นเขา
เดี๋ยวพี่หนุ่ม
แล้วเสร็จอีกแล้วไปวนก้นคนอื่นอย่างเงี้ยเหรอ
มันใช่แต่ว่าเป็นคนละนิ้วครับคนละนิ้วครับ
อันเนี้ยอาจารย์เอาไปเจิมหน้าเขาด้วยไหม
ก็อันเดียวกันหมดครับ
ฮะ
ก็อย่างที่บอกว่ามันก็ตลับเดียวกันใครจะไปแยกตลับเหรอพี่หนุ่ม
เจิมตูดเจิมจูเนี่ยก็อันนี้
ไม่เอาแค่อันนี้นะแต่อันนั้นนะไม่เกี่ยวไม่ถึงว่าแค่อันนี้
แค่อันนี้ตายห่าลูกศิษย์ที่มาลงหน้าเนี่ยก็ไม่รู้ว่าตูดใครเนี่ยมาอยู่บนหน้ามึงบ้างแหละ
ก็คือเหมือนลงตูด ใช่ ก็เหมือนได้ลงตูดไปด้วยเลย
โอ้โห
คือ
เวรกรรมเอาปิดเดี๋ยวมันฮะยังเอาไปใช้อีกเหรอ
ปิด โอ้โหของดีครับพี่หนุ่ม
เฮ้ย
เอาสัน